สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมประธานลิงนะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นก็เปิดบ้านเอาชนะไมนซ์ไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง คู่ที่ สอง ครับศึกกันโซซิลาอิตาลีนะครับโบโลญญาเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไป สองศูนย์ คู่ที่ สาม ครับศึกลาลิก้าสเปนเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านแพ้กับบียาร์เรอัลหนึ่งประตูต่อสาม คู่ที่ สี่ ครับลีกเอิงฝรั่งเศสเม็ตซ์เปิดบ้านแพ้กับโอลิมปิกลียง หนึ่งประตูต่อสอง คู่ที่ ห้า นะครับอังกฤษแชมเปี้ยนชิพลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ เลสเตอร์ซิตี้นะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟุตบอลวันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็หยิบยกมาให้ ห้า คู่นะครับคู่แรกครับแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับฟูลแลม คู่นี้จะเตะเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ เรามาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของเจ้าบ้านแมนยูนะครับห้านัดหลังแมนยูชนะรวดเลยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกเอาชนะลูตันทาวน์สองประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟูลแลมทีมเยือนนะครับห้านัดหลังชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสอง เรามาดูความพร้อมนะครับของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวหลักๆนะครับก็อยู่กันครบแล้วทั้งรัสมุสฮอยลุนบูโน่แฟร์นันเดสอเล็กซานโดกันนาโชนะครับอองเดโอนาน่าดีโกดาโลลาฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กควายวิกตอร์ลินเดเลิฟคอบบี้ไมนูคาเซมิโล มาคัตแรดฟอร์ดนะครับถือว่ากำลังหลักอยู่กันครบนะครับส่วนฟูลแลมนะครับของมาโกซินวานะครับวันนี้ก็ จะไม่มีเจ้าเปายินย่าเคนนี่เตเต้รวมถึงลาอูคิมิเนสนะครับที่บาดเจ็บนะครับ วันนี้จะใช้โรดิโกมูนิสวิลเลียนอานิสเปเรล่าบ๊อบบี้เคคาดูวารีสนะครับ รวมถึงแฮริสันทอมแคนนี่ก็จัดลงสนามวันนี้ทั้งหมดนะครับ วันนี้ไมค์กั้นนี่ครับเปิดมาแค่หนึ่งเมตรผมมองว่าแมนยูจะเปิดบ้านเอาชนะฟูลแลมได้แบบไม่ยากเย็นนะครับคู่นี้ผมวางไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ คู่ที่สองครับไบรตันนี่ครับจะเปิดบ้านพบกับเอฟเวอร์ตันนะครับคู่นี้จะเตะเวลาสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับ เรามาดูฟอร์มนะครับห้านัดหลังของไบรตันเจ้าบ้านนะครับชนะสามแพ้สองนะครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกถล่มเอาชนะเชฟฟิลด์ไปห้าประตูต่อศูนย์ ส่วนเอฟเวอร์ตันนี่ครับห้านัดหลังยังไม่ชนะใครนะครับ แพ้สองเสมอสามนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านนะครับวันนี้ไบรตันนี่ครับมีนักเตะที่ค้างเจ็บอยู่ห้ารายนะครับนั่นคือโซโลมอนมาสเจมิลเนอร์แจ็คอินชิลวูดนะครับชูริโอเอนซิโซและเจาเปโดนะครับนอกนั้นพร้อมลงสนามนะครับก็จะใช้แดนนี่เวลเบกนี่ครับ คาโอรุมิโตมะนะครับฟากุนโดบูออนอตเต้บิลลี่กิมมัวซิมองอาเดงกาปาสกอลโกรัสนะครับที่ พร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับจะไม่มีเดลีอัลลี่กับอานาลดันจูมานะครับที่บาดเจ็บส่วน ในรายของโดมินิกคาเวิร์ดเลวินอับดูรายดูกูเร่นะครับ เดวายแม็กนิวเจมส์กาสเนอร์แจ็คแฮร์ริสันนะครับพร้อมลงสนามนะครับรวมไปถึงอามาดูโอนาน่าก็พร้อมลงประจำการแล้วนะครับ คู่นี้นะครับไมกั้นเปิดมาไบรตันนี่ครับเป็นต่อที่ครึ่งเมตรคู่นี้ผมชอบไบรตันนะครับผมว่าไบรตัน ฟอร์มในบ้านนี่ครับ ไว้วางใจได้นะครับไบรตัน เล่นในบ้านมาสิบนัดยังไม่แพ้ใครนะครับโอ้โหแล้วมาเจอเอเวอร์ตันที่ช่วงนี้ฟอร์มกำลังหลุดๆนะครับผมว่ายังไงก็เสร็จไบรตันคู่นี้ผมวางไว้ที่ไบรตันได้เลยครับ คู่ที่สามครับเราก็ยังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านพบกับสาริกาดงนิวคาสเซิลคู่นี้เตะดึกหน่อยนะครับตีสาม เรามาดูห้านัดหลังของเจ้าบ้านปืนใหญ่นะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้ เอฟ ซี ปอร์โตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธสองประตูต่อสองนะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ไม่มีตัวเจ็บเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเยอรันทิมเบอร์กับ โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านะครับก็คาดว่าวันนี้ครับจะใช้กราเบียลมาติเนลลี่บุกโยซากาเลโดทอสซานะครับเป็นสามประสานในแดนหน้าแดนกลางวันนี้จะวางมาตินโอเดกาดิคาไลส์และไคฮาวแบตนะครับคอยควบคุมแดนกลาง ส่วนนิวคาสเซิลครับของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับวันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ผู้เล่นเจ็บๆก็ยังเป็นที่ ขังเก่าอยู่นะครับส่วนรายใหม่ไม่มีนะครับวันนี้จะใช้ฮาวิวานส์แอนโทนีกอร์ดอนมิเกลอามิรอนนะครับเป็นสามประสานแดนกลางนี้จะวางบุนโนกิมาไลส์นะครับลูอิสไมลี่แล้วก็ชอลองสตาฟนี่ครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเจอกันในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับอาเซก็เพิ่งมาสะดุดแพ้ปอร์โต้นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าในลีกนะครับอาเซก็ยังลุ้นแชมป์อยู่นี่ครับก็คาดว่าวันนี้จะใส่กันเต็มที่ทั้งสองทีมนะครับ ไม้กั้นนะครับเปิดออกมาให้อาร์เซนอลนี่ครับโอ้โห เป็นต่อที่หนึ่งเมตรครึ่งผมมองว่า เยอะไปนะครับเพราะนิวคาสเซิลนี่ครับก็ไม่ใช่ทีมกะโหลกกะลานะครับหลังๆมายกระดับแล้วก็กลับคืนฟอร์มเก่งได้นะครับคู่นี้ผมเชียร์ นิวคาสเซิลนะครับว่าจะบุกมานะครับ ไม่ขาดนะครับบุกมาแพ้ไม่ขาดผมชอบนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้ คู่ที่สี่ครับเราข้ามไปที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันวันนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านพบกับอาร์เบไลป์ซิกนะครับคู่นี้จะเริ่มเตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งที่สนามอาริอันอารีนานะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางเจ้าบ้านบาเยิร์นนะครับห้านัดหลังเนี่ยชนะแค่สองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้โบคุมนะครับในศึกบุนเดสสองประตูต่อสาม ส่วนทีมเยือนอาร์เบไลป์ซิกนะครับห้านัดหลังชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะกลัดบักไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ เราข้ามไปดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านบาเยิร์นของกุนซือโทมัสทูเคิลนะครับตัวเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะครับอย่างอัลฟอนโซเดวีนะครับแบ็กซ้ายตัวสำคัญของทีมนะครับรวมไปถึงคิงโลโกมองแซงนาปรีคอนลาดเลเมอร์โนเอลอาซาโกเอ็นคิลลี่นะครับซาชาโบอีบูนาซาทาริกบุกมันนะครับก็บาดเจ็บทั้งหมด ลงไม่ได้แน่นอนนะครับคาดว่าครับวันนี้จะใช้แฮร์รี่เคนเป็นหน้าเป้านะครับโดยมีเลรอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์ยามามูเซล่าคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลังนะครับแดนกลางครับวันนี้จะวางโยชัวคิมิกกับเลออนโกเลสกาคอยขับเคลื่อนเกมนะครับ ส่วนอาเบไลซิกนะครับของกุนซือมาโกโรเซ่นะครับวันนี้จะไม่มีลูคัสโคสเตอร์มันนะครับ ที่บาดเจ็บเพียงรายเดียวนอกนั้นพร้อมลงบูนะครับวันนี้ก็ใช้ ลูอิสโอเปนดากับเบนจามินเชตโก้นะครับเป็นคู่หัวหอกแดนกลางวันนี้จะวางดานี่โอโมอามาดูไฮโดรานะครับซาบี้ซิมองซาเวสลักเกอร์นะครับเป็นตัวกลางคอยขับเคลื่อนเกมนะครับ คู่นี้ไม้กั้นนะครับบาเยิร์นเปิดออกมาที่หนึ่งเมตรนะครับผมมองว่าเยอะไปนะครับเจออาเบเลซิกตอนนี้ถือแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยได้หวือหวาหรือว่าดูดีอะไรมากมายนะครับแต่บาเยิร์นนะครับช่วงนี้ก็ ฟอร์มเสียความมั่นใจนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับบาเยิร์นอยู่อยู่ดีๆก็ช็อตไปเฉยๆเลยครับบาเยิร์นแพ้สามนัดรวดเลยนะครับกับไม้กั้นหนึ่งเมตรผมว่าเยอะไปนะครับคู่นี้ผมให้ คู่นี้ผมชอบไลซิกนะครับคู่นี้ผมว่าไลซิกจะบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับ ไปที่ไลซิกเลยครับคู่นี้ คู่ที่ห้านี่ครับไปกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปน วันนี้อัลเมเรียนะครับทีมบ๊วยของตารางจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมอันดับสี่ของตารางคะแนนนะครับ คู่นี้ก็จะเริ่มเตะเวลาตีสามนะครับที่สนาม Power Horse Stadium เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังของเจ้าบ้านอัลเมเรียนะครับห้านัดหลังเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยครับอัลเมเรีย แพ้สามเสมอสองนะครับนั้นล่าสุดก็เพิ่งบุกเสมอกรานาดาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับห้านัดหลังนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกแพ้อินเตอร์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านกันก่อนนะครับอัลเมเรียนะครับวันนี้จะไม่มีอิบราฮิมาโคเน่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับที่มีการบาดเจ็บนะครับส่วน ลีโอบาสติเตาและลากี้ลามาซานีนะครับก็เพอร์โซแบนนะครับพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกอีกครั้งนะครับก็คาดว่าครับวันนี้จะใช้อันโตนีโลซาโนอาดีอัมบารีนะครับ โจนาธานวิเอราสกิโออาริบัสนะครับคอยทำเกมร่วมกันนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนนะครับวันนี้จะไม่มีโคเซ่คิมิเนสโตมาเลอมาเซซ่าอัสปลิกเวตามาคอสเปาโลนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างอองตวนกริสมันนะครับก็บาดเจ็บมาล่าสุดนะครับในเกมที่ บุกแพ้อินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คาดว่าวันนี้ครับจะใช้อังเดลคอเรอากับอัลบาโรโมราต้านะครับยืนเป็นหน้าคู่แดนกลางวันนี้มีซามูเอลลิโน่นะครับปาโบบาริออสโรลิโกเดปอลโกเก้นะครับรวมถึงนาฮูเมลโมลิน่านะครับ ก็ไมค์กันนะครับคู่นี้ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ครึ่งเมตรหน่อยๆนะครับผมมองว่าแอดมีดีพอนะครับที่จะบุกมาเอาชนะอัลเมเรียได้ ถึงบ้านนะครับคู่นี้ผมวางไว้ที่แอตเลติโกมาดริดนะครับ วันนี้ครับผมมีกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากทุกคนเลยนะครับ เป็นกิจกรรมทายผลบอลนะครับก็ให้ทายผลบอลระหว่างคู่แมนยูพบกับฟูลแลมนะครับว่าจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับเช่นแมนยูชนะ สองหนึ่ง แมนยูชนะ สามศูนย์ แมนยูเสมอ หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับใครทายถูกนะครับเรามีของรางวัลให้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เรามาสรุปผลบอลกันนะครับวันนี้ก็ต้องอขอตัวนะครับสวัสดีครับ